สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะให้มาดู การทำหน่อไม้นะครับ ให้เก็บไว้ได้นานๆนะครับ ได้เป็นปีนะครับ เอาเปลือกออก เอาที่ไม่ดีออกปัดออกให้หมดนะครับ ทีนี้ก็มาผ่าเลยนะครับ หั่นเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
เบนว่ามาเซีย
หั่นเอาแบบนี้นะครับ
ได้ประมาณนี้
ก็จะได้ประมาณนี้
ชอบใหญ่ก็ชี้ประมาณนี้แหละสำหรับ จาน เดี๋ยวนี้ วิธีใครวิธีมัน
ใครชอบใหญ่ก็เอาแบบใหญ่นะคะทุกคน
เราก็จะใส่หม้อ แล้วก็น้ำให้เดือด
ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ
แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ
หลังจากที่เราเอาใส่ หน่อไม้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ
ห้ามใช้มือจับนะคะทุกคนไม่งั้นมือจะ โดนน้ำแล้วก็
ต้มไว้เป็นนาทีแล้วนะ
ก็สัก3 นาทีแป๊บเดียวพอ
สัก3 นาทีนะครับ
อันนี้ อันที่ทำเสร็จแล้วนะครับ
ใส่ถุงซอสครับ
ก็ใส่ถุน2ชั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ถุนนะครับ
พอมาต้มกับหน่อไม้
ก็จะเอามากี้ก็เอามาต้มใหม่อีกรอบนึงนะครับ แต่ในเวลาที่ใส่ถุนแล้วถ้าไม่กินเนี่ยก็ไม่ต้องแกะถุนเลยนะครับ ถ้าแกะถุนแล้วมันจะ
เสียเลยนะครับ ถ้าทำแบบนี้ รสชาติก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอน เราไปเก็บมาใหม่ๆเลยนะครับ
แล้วก็เอาใส่ถุนเลยนะครับ ใส่ร้อนๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยให้มันเย็นนะครับ
มันจะไม่อร่อย
ทำแบบนี้นี่เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับ
เก็บได้
ห้ามใช้มือจับนะครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ <laughs> ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
จะใช้มือจับกันละ
<laughs>
ใช้ อยากทำน้ำ
ที่เราถูสองชั้นเลยนะ ชั้นเดียวอยู่ อันนี้ชั้นเดียวอยู่นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็เอาหนังยางมัดไว้ นะครับ
ต้องเอาใส่ถุงสองชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ลม เข้าได้นะครับ
เราต้องใส่น้ำเข้าไปข้างใน
โอเคแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บได้เลยนะครับ
สุดยอดเลยค่ะทุกคน
วิธีเก็บนะครับ เราก็เก็บ ธรรมดานะครับ เก็บไว้ปกติธรรมดานะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ